โอ้ยเนี่ยต้องมาเก็บอะไรเยอะแยะแล้วมันจะยัดเข้าไปหมดได้ยังไงไอ้เนี่ยครบหรือยังวะเนี่ยแล้วก็ลืมตรวจดู
นี่ทำอะไรอยู่ทำไมข้าวของมันมากมายอย่างเงี้ยล่ะคะคุณน้อง
อ้าว พี่ลูก โอ้ยมันไม่ได้มากมายอะไรเลยก็นี่ไงคะพี่ลูกใบเตยเตรียมตัวที่จะไปเที่ยวไหนๆก็จะมีเทศกาลช่วงหยุดยาวละ บึ้มเต็มที่เลยเก็บของไปเที่ยว
นี่ เข้าใจเต็มที่จริงๆแต่พี่ว่าของเยอะเหมือนเธอจะย้ายบ้านเลยเนี่ยอะไรนักหนาเนี่ยมันดูเกะกะมันดูไม่เป็นระเบียบมันดูไม่น่าจะพอเนี่ยเธอไหวเหรอเนี่ยแค่เนี้ย
พี่ลูกมีให้ยืมไหมกระเป๋าอ่ะมันใส่ไม่พอจริงเหรอ
มี ใช่มีหลายใบด้วยเดี๋ยวรอตรงนี้เดี๋ยวพี่ไปเอามาให้ นี
ฮะ
่ ใบใหม่ล่าสุดเลยนะคะคุณน้องนี่พี่ไม่ใช้เลยนะเอามาให้คุณน้องประเดิมคนแรก
เดี๋ยว พี่ลูก
ค่ะ
นี่มันกระเป๋า จากฝรั่งเศสแบรนด์ Pierre Cardin Pierre Cardin
โอ้โห Pierre Cardin ค่ะ
นี่ไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะคุณพี่
บอกเลยนะคะว่าคุณน้องทราบราคาจะตกใจแต่ว่ามันเลิศมากจริงๆคุณสมบัตินี่สุดยอด
ค่ะ นี่บอกเลยนะว่าดูดีแล้วก็มีราคาเลอค่าเหมาะกับสไตลิสต์อย่างหนูมากๆเลย
ถูกต้องค่ะและที่สำคัญนะคะจะเอาไปบุกป่าฝ่าดงขึ้นเขาลงห้วยอะไรก็ได้เพราะว่าคุณสมบัติเนี่ยของวัสดุเขาดีมากๆเลิศมากๆจริงๆ
โอ้โหพี่ลูกพูดมาสักขนาดนี้หนูรอค่ะฟังหูผึ่งแล้วเนี่ยรอแล้วค่ะ
คุณน้องค่ะกระเป๋าเดินทาง Pierre Cardin ใบนี้เนี่ยนะคะเขามีความทนทานมากเพราะว่าผลิตจากวัสดุเนื้อ
ค่ะ
PC ที่เป็นวัสดุที่ดัดแปลงมาจากวัสดุรถยนต์ที่มีความยืดหยุ่นแล้วก็ทนทานสุดๆเลยค่ะเรียกว่าทนต่อแรงกระแทกได้มากๆเลยทีเดียว
อืม โห นี่พี่ลูกนั้นแสดงว่านะคะต่อให้จะมีการโยนกระเป๋าเวลาที่เขาไปเดินทางใช่ไหมแล้วมันก็ซ้อนทับกันอย่างเงี้ยก็หมดปัญหาไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะแบบแตกหรือว่าสลายตัว
ค่ะ และอย่างขนของเยอะเหมือนจะย้ายบ้านอย่างนี้นะคะต้องใช้ใบนี้เลยจริงๆค่ะพี่รับรองเลยว่าคุณน้องชอบแน่นอนลองเอาใบนี้ไปใช้ดูรับรองถูกใจแน่นอนเลยนะคะเพราะว่าเขามีล้อแบบ
อืม
single wheel ค่ะขับเคลื่อน4ล้อลาก
อืม
เนี่ยเห็นไหมลากง่ายไหมและเพิ่มความสมดุลในการลากถึง360องศาเลยทีเดียว
นี่แสดงว่าต่อไปนี้เนี่ยนะคะใบเตยก็ไม่ต้องเจอกับปัญหาที่จะลากกระเป๋าไปไหนตอนไหนไกลๆได้เลยใช่ไหม
ถูกต้องเมื่อกี้ดูล้อไปแล้วนะคะเรื่องการลากเนี่ยมันก็ต้องมีนี่คันชัก
ใช่ อ่ะ
ซึ่งคันชักนี้นะคะทำจากอลูมิเนียมอลลอยค่ะผ่านการทดสอบมามากกว่า
ค่ะ
1,500 ครั้งมันทนทาน
เฮ้ย
ที่สำคัญคือนี่ไม่ต้องกลัวเป็นสนิมเลยด้วยเลิศไหม
นี่พี่ลูกคะมีอะไรจะปรึกษาหน่อยปัญหานี้เกิดกับเตยตลอดเวลาแต่ว่าคิดยังไงก็คิดไม่ออก
โอ๊ย
คือเราเนี่ยเป็นคนที่ prop เยอะมากๆใช่ไหมมีอะไรหนูก็จะใส่จะเตรียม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 ยับเข้าไป
ค่ะ แน่นเลยใช่ไหม
โอ้โหแล้วคราวนี้กระเป๋ามันก็แบบปูดบวมพองอย่างเงี้ยไง
นึกออก
จะปิดกระเป๋าทีใช่ไหมต้องนั่งทับเอารูดซิปปึ้งซิปแตก
ขนาดนั้น ซิปแตกเลย
โอ้โห
สรุปปัญหาก็คือของเธอแน่นเกินแล้วก็ซิปมันแตกออกมาเลยใช่ไหม
มันแน่น เหมือนวัสดุเขาไม่ดีมั้งหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โห คุณน้องถามถูกคนมากเลยค่ะเพราะพี่ก็เคยเจอปัญหานี้
อ่ะ
ถึงได้เลือกใช้กระเป๋าเดินทางของ Pierre Cardin ไง
อ๋อ
เพราะว่าเขาเนี่ยนะเพิ่มความจุด้วยซิปขยายข้างเนี่ยเธอดูสิขยายได้ถึง 3.5 เซนติเมตรเลยนะ
ค่ะ เฮ้ยมันประมาณนี้เลยนะ
ถูกต้อง
ออกไปอีกอะเหรอ
ก็คือเป็นการเพิ่มพื้นที่เก็บของได้แบบเยอะขึ้นน่ะ
นี่ไงนี่ไงโอเคเลยนะ
ใช่เลิศมาก
เอ้ยถ้าเกิดอย่างนั้นก็ดีเลยนะ
ถือว่ากระเป๋าใบนี้ทำมาเพื่อเธอโดยเฉพาะเลยล่ะ
ใบนี้มันเหมาะกับหนูจริงๆ
คุณน้องใจเย็นก่อนค่ะพี่เพิ่งนึกออกค่ะว่ากระเป๋าเดินทาง Pierre Cardin ใบนี้เนี่ยนะคะเขามีคุณสมบัติพิเศษอีกก็คือทนความเย็นได้ถึง-40
อือฮึ
องศา
เฮ้ยนั่นโอ้โหหิมะสุดๆแล้วนะพี่
ใช่และยังทนความร้อนได้ถึง100 องศาด้วยเลิศไหม
จะหลอมละลาย
<laughs> แต่เขาทนได้นี่กระเป๋าเนี่ยคุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะห่วงตัวเองเถอะพาร่างกลับมาให้ได้ก็พอ
นี่กระเป๋าแข็งแรงเท่าไหนใบเตยแข็งแรงเท่านั้นหนูเป็นคนอึดหนูสู้
โอเค เชื่อก็ได้ค่ะ
แต่ว่าแต่มีไอ้กุญแจล็อกไหมคะ
กุญแจล็อกถามจริงมาจากโลกไหนเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่กุญแจล็อกกันแล้วนี่
อ้าว
อย่างกระเป๋า Pierre Cardin ใบนี้นี่นะคะเขามีระบบล็อกที่เรียกว่า TSA ล็อกค่ะ
ไหน
นี่ข้างนี้ไงรับรองว่าของไม่หายแน่นอนถ้าเธอไม่ทำหายเองทั้งกระเป๋าอะนะ
อ๋อ ตะกี้บอกคุณสมบัติมันทั้งหมดมาเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นความแข็งแรงไอ้ขยายกระเป๋าได้แล้วก็ที่ล็อกแบบว่าไม่ต้องมาห่วงเอากุญแจคล้องเนี่ย
ค่ะ ใช่
ถามจริงๆมันแพงใช่ไหม
ไม่แพงไม่แพง
มันไม่กล้ายืมแล้วเนี่ย
ไม่แพงอย่างที่คิดกระเป๋าเดินทาง Pierre Cardin ใบนี้นะคะราคาเต็มอยู่ที่ 15,395 บาท
โอ้โห
นี่แต่คุณพี่นะคะซื้อได้ในราคาเพียง 4,799 บาทเท่านั้นนี่นอกจากที่เราจะพิเศษสำหรับเรา2คนแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ยังพิเศษสำหรับคุณผู้ชม Amarin ทีวีทุกคนด้วยค่ะ
เดี๋ยวพี่ลูกจาก 15,000 อะไรอย่างเงี้ยเหลือ 4,799
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวก่อนอันนี้มันจากหมื่นกว่าบาทลงมาเหลือ 4,799
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะในราคา 4,799 เนี่ยได้ถึง2ใบ2ขนาดเลยด้วยโอ๊ยตกใจอะไรขนาดนั้นคะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนแล้วไอ้2ขนาดที่ว่าเนี่ยมันมีขนาดอะไรบ้าง
นี่เลยค่ะมีกระเป๋าขนาด 28 นิ้ว 1 ใบแบบนี้นะคะใบใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กคือ 20 นิ้วอีก 1 ใบค่ะและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะคุณน้องนี่
ฮะ อันนี้ให้ด้วยเหรอ
เรามี Travel Tip ด้วยค่ะมาให้นะคะ 1อันแตกข้างในย่อยๆออกมานะคะเป็น6ชิ้นคุณน้องเปิดซิ
อีกหนึ่งอัน นี่ 6 ชิ้น
พอเรามีสิ่งนี้เนี่ยนะคะก็จะทำให้กระเป๋าเดินทางของเราเนี่ยเขาจะเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้น
เฮ้ยพี่ลูก
คุ้มไหมล่ะ
นี่คือทั้งหมดนี้ในราคา 4,799 บาทเหรอ นี่คุ้มมากเลยนะ
ใช่แล้วค่ะนี่คือราคาพิเศษสำหรับแฟนๆ Amarin ทีวีเท่านั้นเลยนะคะกับกระเป๋าเดินทาง Pierre Cardin ค่ะทั้งเซตนี้มีทั้งใบเล็ก 20 นิ้วใบใหญ่ 28 นิ้วนะคะแล้วก็ยังมี Travel Trip ค่ะอีก 6 ใบให้ด้วยนะคะราคาเพียง 4,799 บาทเท่านั้น
พี่ลูก
ยังไงคะ ยืมไหมล่ะเนี่ยมีทุกอย่างเลย
อ่ะฟังนะ
ค่ะ
ไม่ยืมละ
อ้าวทำไม
ถ้าเกิดคุณสมบัติดีขนาดนี้ราคาเท่านี้แล้วได้เยอะชิ้นขนาดนี้เนี่ยนะคะ ไม่ยืมเอาคืนไปเลยซื้อเองดีกว่า
ซื้อเองเลยเหรอ
เก็บไว้เป็นมรดกของหนูเองเลยดีกว่า
ไม่ยืมละ
ทนทานอย่างเงี้ยใช้ได้นาน ไม่ยืม
maSHOPS สั่งซื้อและสอบถามข้อมูลสินค้า maSHOPS ได้ที่ 02-423-9889 พิเศษจัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับสิทธิ์ผ่อน 0% 3 เดือน สามารถชำระผ่านบัตรเครดิตกสิกรไทย กรุงศรีอยุธยาและกรุงไทย หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ www.mashops.net.